แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
นี่เจ้าแชมป์เนี่ยรู้เลยทางพ่อ วิธีการเต้นอะไรคล้ายพ่อมากคนนู้นนะก็พลิ้วเกิน
เก่งอันนี้เก่ง
อันนี้มืออาชีพ
แต่มีข้อสงสัย
ว่า
ถามนิดนึงร้องอะไรร้องอะไร
แฟนจ๋าแฟนจ๋า
เขาบอกว่าจะให้ร้องสูงแต่นี้ถ้าร้องสูงไปเนี่ยนะครับคือคนจะได้ยินเสียงหายใจเราแรงมาก เพราะว่าเราเหนื่อยมาก ร้องแบบนี้ไม่ค่อยมีคนได้ยินดีทำอะไรก็แบบว่าไม่ค่อยมีคนรู้ดี
แหมแต่พอเข้าท่านี้ผิวเลย
เอวดีมากท่านี้ยอมรับเลยว่าเอวดีมาก
โอ้ยผมเอวดีไงก็สู้คุณพ่อไม่ได้หรอกครับ
บ้าบ้าบ้า ไอ้บ้า นี่ เดี๋ยวก่อนโชว์แรกเลยหรือเปล่ากับลูกๆเนี่ย
โชว์แรกครับ
รายการอื่นยังไม่เคยไปเลยนะ
ไม่เคยไปบนเวทีเนี่ยเรามีวงมีคอนเสิร์ตมีอะไรเงี้ยนะครับก็จะปล่อยเขาอย่างเงี้ยเขาร้องได้ก็จะปล่อยเขาเลยโชว์เดี่ยวไป
เต้นอะไรได้หมดเลยอ่ะ
นี่ก็จะไปตาม กลุ่มญาติพี่น้องกับตัวผมเองเนี่ยเพราะบนเวทีเราไม่สามารถที่จะฝึกหัดเด็กได้เพราะฉะนั้นมันต้องพร้อมหมดก็จะเป็นโชว์แยกไปของใครของมันแต่มีรายการของเราเนี่ยแหละครับจับผมมารวมตัวกันได้ ผมก็กลัวเป็นตัวถ่วงลูก
ใช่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 เราอะตัวถ่วง
ห่วงลูก ห่วงลูก โอ้โหอย่าได้พลาดเลยเชียว
นี่เดี๋ยวก่อนแป้งตอนนี้แป้งทำอะไรบ้างลูก
ตอนนี้ก็มีละครค่ะ ของทางช่อง 3นี่แหละค่ะ
นี่
หน้าตาเขาสวยเขาไปทางแสดงการแสดงได้เลย
อ๋อมีละครแล้วเหรอลูก
ค่ะ
นี่ฮะน้องภูรอการติดต่อจากละครอยู่
เงียบหายจากวงการตั้งแต่ปี 2557 แล้วครับผม
เงียบหาย
แต่ยังจำเขาได้เลยนะเขาเล่นน่ารักมากเลยน้องภูลูก
6 ปีแล้วครับ
6 ปีแล้วลูก
ปีแล้วเหรอลูก
ครับ
แล้วแชมป์ล่ะครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ครับเรียนเรื่อยๆไม่รีบ
ไม่รีบนะ
เป็นไงว่าเรียนเรื่อย
ๆว่าไม่ได้รีบเป็นดาราไม่ได้รีบเป็นนักแสดงใช้ชีวิตไปก่อน
หรือไม่รีบเรียนหรือยังไงลูก
ยัง
เรียนเรื่อยๆ
ตอนซ้อมพ่อดุไหมแชมป์
ง่ายๆคือถ้าอยู่ข้างหน้าเขาก็จะไม่ดุครับ ถ้าแบบอยู่ข้างหลังกันเองเนี้ยก็จะดุครับ
ป้าตั๊กนะป้าตั๊กนึกไม่ออกเลยว่าเวลาเอเขาดุอะดุเขาดุยังไงอะนึกไม่ออกอะมันเราเขาดุไงลูก
เขาจะใช้น้ำเสียงกับแววตาครับแค่นี้
ไหนแชมป์ทำดูดิ
ทำท่าดิทำท่าดิ
แบบตาด้วยนะตาด้วยกับน้ำเสียงนะ
แชมป์อย่างนี้ไม่ได้นะลูกเนี่ยเราร้องเนี่ยร้องไปเลยไม่ต้องกลัวผิดอะไร ถ้าผิดอะช่างมันปล่อยมันไปแล้วเขาจะแบบ สองตาครับคือเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเหมือนกับมองตาเราจะรู้ใจกันครับว่าอันนี้คือจริงจัง
ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าครอบครัวของคุณเอเนี่ยค่อนข้างรับเรื่องค่อนข้างหนักมาก
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการเปิดตัวทายาททั้งสองคน